อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับแหมเช้าวันนี้ชุ่มฉ่ำ จริงๆนะครับ ฝนปลอยๆนะ <laughs> อากาศอย่างนี้ดีว่ามันไม่ใช่ฝนฟ้าคะนองนะครับแค่ปลอยๆนะเอา น่าจะพอ ยืดเส้นยืดสายได้เอาสดชื่นจริงๆ เช้าวันนี้นะครับยัง ไม่มี อะไรเพิ่มเติมนะครับจากวานนี้หลังจากที่ เพจต่างๆนะครับโอ้โหปลุกปั่นกระแสนะครับ Here we go ตาม ฟาบริซิโอโรมาโนกัน ให้ควักนะครับ ดีล ประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในกรณีของฟลอเรียน เวียตส์นะครับถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้า เพิ่มเติม แต่ ทุกสำนักนะครับเห็นตรงกันแหละว่า ดีลนี้ไม่น่าพลาดและก็จะเป็นดีลประวัติศาสตร์ การย้ายทีม ที่สร้าง New Record นะ New Record สำหรับนักเตะ ที่จะมาค้าแข้งในเกาะอังกฤษโดยเฉพาะอย่างยิ่งจาก เยอรมนีนะครับบุนเดสลีกา to พรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นดีลที่เรียกว่า New Record นะครับ ก็ต้องถามว่า เด็กหงในฐานะเด็กหงคนหนึ่งนะครับ แฟนคลับลิเวอร์พูลคนหนึ่ง คิดยังไง กับ ค่าตัวในระดับ สร้างความวอดวายให้กับสโมสรได้นี่นะครับ แหมนะ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโร add-on หรือไม่ add-on นี่ยังเจรจากันอยู่นะ add-on เท่าไหร่เราก็ มีรายละเอียดยังไงการจ่ายทยอยจ่ายงวดแรกแล้วก็ทยอยจ่ายเรายังไม่เห็นความชัดเจน ของสัญญานะครับถึงถึงจริงๆแล้วแม้ เป็นสัญญาแล้วเขาจะเปิดเผยอะไรมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวก็ต้องทยอยดูนะครับ แต่ มันก็มากจริงๆแหละนะครับลิเวอร์พูลไม่เคยทุ่ม หมดหน้าตัก ไม่ใช่ไม่ใช่ยังยังหน้าตักยังเหลืออีกเยอะนะครับ แต่ว่านี่คือ ยอดเงิน ในการซื้อผู้เล่น คนหนึ่งนะครับ มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในกว่าเขาก็พูดทำลาย ขนบธรรมเนียมประเพณีของ สโมสรลิเวอร์พูล ก็เรียกว่า <laughs> ก็สร้างสถิติแหละของเกาะอังกฤษเนี่ยมันจะยังไงล่ะเออนะ แต่ไปมองมองดูแล้วนะครับเหตุผลหลายประการนะครับหลายคนหลายท่านก็คงพูดถึงไปแล้ว ครับ อย่างที่ทราบนะครับ ฟลอเรียน เวียสเนี่ย ถือว่าเป็น ดาวที่กำลังจะพุ่งขึ้นมาเลยนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยในตำแหน่งของ มิดฟิลด์เนี่ยถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่กำลังจะพุ่งเลยโอกาสที่จะพัฒนา ฝีเท้านะครับ สร้างความสร้างความแข็งแกร่ง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ สร้างผลงาน ถีบผลักดันตัวเองขึ้นไปเป็นผู้เล่นในระดับ World Class ในเลเวล พวก ติดชาร์ตทั้งหลายนะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูง มากทีเดียวนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ลิเวอร์พูลเองก็ขาด นักเตะใน แผงแผงมิดฟิลด์อ่ะที่สร้างสรรค์เกมนะครับ สตีเฟนเจอราร์ดนี่สร้างมาตรฐานไว้ แน่นอนสำหรับ ในระดับโลกเนี่ยเจอราร์ดจะเป็นยังไงเราก็ไม่ไม่ไป ใส่ใจหรอกนะครับใครจะวิพากษ์ยังไงแต่สำหรับ เด็กหงส์นี่สตีเฟนเจอราร์ดนี่เป็นตำนานของลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับ และเราก็เชื่อว่าการมาของฟลอเรียน เวียสเนี่ยนะครับ น่าจะสร้างตำนาน หน้าใหม่ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้กับลิเวอร์พูลได้ แหมจะบอกว่าไม่น่ายากมันมันก็ไม่ง่ายนะแต่ว่า เยอรมนีนี่เป็นดินแดนแห่ง นักเตะคุณภาพ มาเป็นเวลาช้านานมหาอำนาจลูกหนังของยุโรป ประเทศหนึ่งนะครับ เราเองก็ แหมแต่คือคือด้วยความคุ้นเคย ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งอังกฤษ มากกว่าบุนเดสลีกานะครับ อันนี้ชัดเจนเหมือนลีกเอิงเหมือน แต่ว่า เยอรมนีนี่ ก็เป็นทีมหนึ่งที่เราเองก็นะ เป็นแฟนคลับ ตามเอาใจช่วยจะเชียร์อยู่นักเตะ ในอดีต ดังๆหลายคนนี่เราก็รวมทั้ง หลายคนหลายท่านก็ ผลักดันตัวเองขึ้นมาเป็นถึงขนาดเป็นมาเป็นคีย์แมน ในแวดวงฟุตบอลได้อย่าง แล้วก็ไม่มีเรื่อง เสียหายนะครับเป็น เป็น ชาติที่ ป้อนทั้งนักเตะและบุคลากรที่ ส่งคุณค่าให้กับ วงการฟุตบอลโลกมา ต่อเนื่องและยาวนานนะครับ ก็ นี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นพื้นฐานที่ทำให้ ราคาจะเป็นเรื่องรอง ลงไปไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับก็สำคัญแต่จะเป็นเรื่องอันดับรองรองลงไปนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ลิเวอร์พูล จะ เปลี่ยนผู้สนับสนุนสโมสรหลักนะครับ จาก ไนกี้ ของอเมริกานะครับ มาเป็น Adidas ของเยอรมนี โอ้นี่ มันก็ ก็คงมีส่วนแหละนะครับ <laughs> มีส่วนแน่นอนนะครับฐานแฟนคลับฟุตบอลเยอรมันนะครับฟลอเรียน เวียตซ์เมื่อเป็น ผู้เล่นทีมชาติเยอรมนีนะครับ แล้วมี โลโก้ Adidas ซึ่ง ผลิตภัณฑ์เจ้าของ Foundation อยู่ที่เยอรมนีนะครับ ก็ต้องมีฐานแฟนคลับในเยอรมัน ไม่น้อยในยูยูในใน อี ยู อ่ะในยุโรปอ่ะ ไม่น้อยนะครับเมื่อเทียบกับนักเตะที่จะต้องไปวอดวายมาจาก เอาละชื่อดังนั่นก็จริงนะครับจะอิตาลีจะ สเปนจะ โปรตุเกสหรือแม้แต่ฝากฝั่งอเมริกาใต้หรือเอเชียแต่ว่าเยอรมนีนี่ถือแม่มัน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  ในแผ่นดิน ใหญ่เนี่ยเยอรมนีก็คือมหารูปหนังมหาอำนาจลูกหนังแล้วก็เป็น มหาอำนาจทางเศรษฐกิจนะครับ เป็นเสาหลักของยุโรป ประเทศหนึ่ง ก็ อันนี้ก็น่าจะมีส่วนที่ทำให้ ทำไม บอร์ดสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ผู้บริหารสโมสรลิเวอร์พูล ถึงยอม ควักนะครับอ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เทนะหมดหน้าตัก <laughs> หลายคนบอก all in นะไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ยอมควัก หนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโร ให้กับ ดีลนี้ ฟลอเรนซ์ เวียสนะครับ ในทางธุรกิจเนี่ย เป็นไปได้นะนะในทางธุรกิจเป็นไปได้ เมื่อเทียบกับดีล ก็เรียกว่าดีลดีลก็เรียกว่าระดับ record เลยอย่างพวก ฮิลิยันเอ็มบัปเป้ <laughs> ท่านประธานเป้นี่ทำอะไรนี่ก็สถิติทั้งนั้น หรือแม้แต่ดีล เนมาร์อย่างนี้นะครับ เอ็มบัปเป้นักเตะฝรั่งเศสนะครับเนมาร์นี่บราซิล ฟิลิปโป กูตินโญ่โอ้นะ ลิเวอร์พูลเองก็เคยขายกูตินโญ่ไปทั้ง ไม่มากไม่น้อยก็ หย่อนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรไป ไม่กี่ล้านปอนด์นะครับ <laughs> เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับ จนเป็นที่มาของ รากฐานของความสำเร็จในวันนี้แหละเพราะว่าดีลของ คูตินโญ่ก็ถูก นำมาพัฒนาต่อนะครับเป็น เป็นเป็นเป็นทุนนะ <laughs> เป็นทุนในการพัฒนาทีมต่อ ก็แต่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการยอมควักเนื้อนะครับเป็นทุน เพื่อจะ สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ใครจะบอกว่า ลิเวอร์พูลคิดการใหญ่ มันก็ต้องคิดการใหญ่ อยู่ใน position นี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องติดตามนะครับชูเสื้อเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมา Here we go กัน จริงๆเสียทีนะครับ คิดว่าไม่ช้าไม่นานข่าวว่าตอนนี้ ฟลอเรียน เวียตส์นะครับมา ที่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับรอ ตรวจ ร่างกายก่อน จะหลดปากกาเซ็นสัญญาในขั้นสุดท้ายแล้วก็จะชูเสื้อ ลิเวอร์พูลเป็น โอ้ <laughs> มันต้องต้องลุ้นแชมป์อีกแหละ นะ ลุ้นแชมป์ยาวๆ ปีหน้า ลุ้นแชมป์ยาวๆแล้วก็โอ้โหเวียสนะครับ อายุยี่สิบต้นๆอายุสัญญาห้าปี พีคเลยนะครับ สมมุติสมมุติสมมุตินะครับ สร้างความสำเร็จให้กับลิเวอร์พูล ประสบความสำเร็จ กับลิเวอร์พูลนะครับ ทีมชาติเยอรมันในนาทีนี้ก็อาจจะยังไม่ แข็งแกร่งถึงขั้นที่จะต้องไป ไล่ล่าแชมป์โลกในคราวหน้านี้นะครับแต่ว่าอีกสี่ปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้า ฟุตบอลโลกครั้งถัดไป คราวถัดไปที่ ซาอุดีนะใช่หรือเปล่า <laughs> น่าจะซาอุดีแหละ ฟลอเรียน เวียตส์น่าจะ พีค ในวันนั้น โอ้ ยังไงก็ รอคอย วันที่ฟลอเรียน เวียตส์ ชูเสื้อนะครับผม ช่วงนี้ก็ <laughs> ตามสไตล์เด็กหงแหละนะครับ ไม่มีฟุตบอลให้ดู ก็ต้อง กระแสปั่นไหมเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า สร้างกระแสได้จริงๆขนาดยังมา ไม่ถึงก็ยังสร้างกระแสได้มากมายขนาดนี้ สึนามิลูกนี้ น่าจะสร้าง ความสำเร็จ <laughs> มีความเสี่ยงที่จะสร้างความวอดวายต้องน่าจะกวาดทุกแชมป์อ่านะต้อง กวาดทุกแชมป์ทุกรายการ ลิเวอร์พูลเคย ประสบความสำเร็จ อย่างมากมายนะครับในการได้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับ มา เป็นผู้จัดการทีม แปดเก้า ปีที่เจอร์เก้นคล็อป ช่วย ให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จนะครับ เป็นตำนาน เรียกว่าเป็น ผู้นำทางจิตวิญญาณ ให้กับเราเดอะคอปทั่วโลกนะครับ จนถึงขณะนี้ นาทีนี้ และก็คงจะตลอดไป นะครับ เราเองก็เชื่อว่า ด้วยความเป็น เยอรมนีเช่นเดียวกันกับเจอร์เก้นคล็อปนะครับ แต่เราก็ ไม่อยากผูกเรื่องปฏิติประต่อเรื่องราวนะครับวันหนึ่งวันหนึ่งสมมุติวันหนึ่งข้างหน้านะครับ ไอ้ที่ไม่ไกลเนี่ยน่าจะฟลอเรนซ์เวสเนี่ยฟลอเรนเวสเนี่ยจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ ในวันที่ The Boss ของเราก็ยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ เจอร์เก้นคล็อปมาลิเวอร์พูลได้ทุก ทุกเวลาที่ต้องการนะครับ และมีฟลอเรียน เวียตส์ อยู่ในทีมลิเวอร์พูลเป็นนักเตะเยอรมัน และก็น่าจะเป็นขุมกำลังหลัก คนหนึ่งเป็นเสาหลักคนหนึ่งของลิเวอร์พูลใน ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้านี้นะครับ ถ้าวันหนึ่ง ข้างหน้าเจอร์เก้นคล็อป ต้องไปรับไม้ เป็นผู้จัดการทีมชาติเยอรมัน โอ้นะ <laughs> เด็กหงส์ก็คงจะตามแห่ตามไปเชียร์ทีมชาติเยอรมันอีกทีมหนึ่งแหละนะครับ เอาก็ ฟุ้งๆเพ้อเพ้อก็เพ้อเพ้อ <laughs> ก็ตามตามแหมนะ ตามกระแสแหละนะครับ อะไรมาก็รับได้หมดแหละเด็กหงส์นะครับ เด็กหงส์เราก็อย่างนี้แหละนะครับ มันไม่มี นะเห็นคนทีมแมนซิตี้เห็น ใครเขาก็เปิดตัวกันอย่างง่ายดายราคาประเภทแบบ มาเดินช้อปปิ้งตลาดเลยหลังนะ <laughs> ราคานะโอ้แต่นักเตะที่เขาช็อปมาแต่ละคนนี่นะ แต่ไม่เป็นไร ดีลนี้ นอกจาก จะเป็นดีลประวัติศาสตร์แล้วนะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นดีลที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งของสโมสรลิเวอร์พูลแน่นอน เดี๋ยวติดตาม ด้วยใจระทึก ชัดเจนเมื่อไหร่มาพบกันมีสุขทุกคนนะครับ ยินดีเท่ากันวันนี้ สวัสดีครับ